วันนี้กลับมาอยู่กับเพื่อนที่ชื่อว่าเอ็นดี้โอเลสกานะคะทุกคน วันนี้เรามาเล่น game นะคะทุกคน เอ็นดี้โอเลสกายขึ้นลงถังกันไหม
ใช่
ขึ้นตามมานี่ตามมา
ไปทางไหน
มานี่ โอ้ เอ้ยเพื่อนมานี่เลยเอ็นดี้โอเลสกาย เร็วขึ้นรถถังมาเร็ว
เรียกเราว่าแอนดี้เฉยๆก็ได้
เอ็นดี้โอเค แอนดี้
ว่าไง
ตื่น
ว่าไง
แต่นายเก็บกระดูกก่อนสิถ้านายเก็บกระดูกนายเหมือนฉันตอนนี้ฉันมีกระดูกเป็นหมื่นเป็นพันหมื่นสี่แสน
ไหนอะกระดูกตรงไหนอะ
กระดูกนี่นายตรงกระดูกนี่นายมันจะมีกระดูกอยู่บนฟ้า ต้องกระโดดจิบ
อ๋อกระโดดได้เหรอ
กระโดดได้สิเราเป็นผู้สัตว์เลี้ยงเราก็กระโดดได้ไม่เคยเห็นหมาแมวจริงไหมเอ็นดี้มันกระโดดได้
เออ โอเค
หมานี่กระโดดไม่ได้ฉันไม่จิ้งจอกจะไม่ได้ใช้สัตว์เลี้ยงปกติจะไม่ใช่หมาด้วยแต่ แล้วจิ้งจอก
แล้วเธอจะไปไหนเนี่ย
ก็หากระดูกในกินข้าวด้วยไม่นั่งแรงละหมด
โอเค
แล้วตุยมันคือเลือด
โอ้
มันคือเลือดนี่เดียว
ไหนอะ
นี่
แล้วใครไปอยู่ในกรงได้ไงอะ
เขาเป็นหมาเขาเป็นหมาดุ
หมาดุ
เขาได้ทำอะไรคนอื่น
ต้องฉีดวัคซีนหรือเปล่า
ไม่ต้องฉีกก็ได้แต่
วัคซีนรักว่า
เขามันไม่ใช่ว่าอะไรนะฉันไม่รู้จักอ่ะ ฉันอ่านไม่ออกฉันไม่สัตว์เลี้ยง
อ๋อ
มันนี่เนี่ยเอ็นดี้ฉันจะอาหารอีกแล้วนะกระดูกด้วยนะเก็บกระดูกคนละชั้น
โอเค โอเคอร่อยจังเลย
นั่งอร่อยอยู่แล้วเพราะว่ามัน
มันคืออาหารอร่อย
คืออาหารที่ฉันเหมือนว่ามันกินไม่ได้นะมันเหมือนเหรียญทองนะ นายเราก้มดูที่กระดูกข้างล่างสิมันมีตัวบวกข้างหน้ากระดูกอ่ะมันเป็นเหรียญตังค์อ่ะฉันเก็บทั้งวันแล้ว
โอเค
เห็นไหม
ตรงนู้นมีอีกไหม
มีสิมีเยอะๆแล้วเงี้ยตรงโรงพยาบาลสัตว์ก็มี เอ็นดี้
อะไร
มันนี่เร็วไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงกลางห้องเนี่ย
กลางห้องมันนี่เลยฉันเจอกระดูก
ไหน
เหรียญทอง ฉันเคยเก็บตัวนี้
ฉันไม่เห็นเจอเลย
นี่นะอยู่นี่
อ้าเจอแล้ว
เก็บอย่าลืมเก็บไข่ด้วย นายได้อีเวนต์
โอ้
ตอนนี้ฉันเป็นโปร ฉันจะมองเห็นเร็วกว่า แอนดี้ฉันอยากจะบอกนายหน่อยว่านายกลัวแมลงสาบหรือว่ากลัวหนูมากกว่า
ฉันโดนวาร์ปเข้ามาข้างในให้ทำอะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่ใช่เขาขอให้ดูคาเนล่าเขาชื่อคาเนล่าเพื่อนฉันเอง
อ๋อ
และแอนดี้ นายกลัวหนูว่านายกลัวแมลงสาบมากกว่า
ปูแมลงสาบ
แมลงสาบฉันไม่กลัวทำไมฉันสู้ทั้งหนู ทั้งแมลงสาบฉันไม่กลัวใครทั้งนั้น
แล้วตอนนี้ฉันเป็นอะไรเนี่ยฉันหมุนไปหมุนมาเนี่ย
ไม่ใช่เขาให้ดูเพื่อนเฉย
แล้วฉันไม่ดูได้ไหมอ่ะ
เขา ให้ดูดิ
มันบังคับใช่ไหม
แล้วค่อยเป็นนี้มันต้องให้รู้ว่าเพื่อนแต่ละคนเป็นอะไรมั่งทำอะไรมั่งมีเพื่อนอยู่ในรถ
อ๋อเข้าใจละ เดี๋ยวฉันเล่นอยู่ข้างหน้านี่โอ้ มีกระดูกเยอะแยะมากมายเลย
กระดูกก็ไม่ต้องมีสิโอ้ขึ้นรถถังเร็วแม่เราโดนเปีย
เราจะโดนเปี้ย
แล้วใครโดนเปียเราไม่ได้ขึ้นรถถังมาเร็ว โอ้ยขึ้นมาเร็ว นายหาวได้ด้วยนะอย่าเขาอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยเพื่อนขึ้นไปหมดแล้วนายต้องรีบขึ้นมา เพื่อนขึ้นไปหมดแล้ว
ไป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 
ขึ้นไปหมดแล้วเหลือแค่สองคนเอง
โอเค
เอาเพื่อนเพื่อน เพื่อนมาเร็ว เหลือเพื่อนคนเดียวเขาไม่ยอมมา เขาอยู่บนฟ้านั่นน่ะนายเห็นไหม เขาเป็นหมาส้มนายโดนเปียแล้วเห็นไหมโดนเปีย
โดนเปี้ยเลย
โดนเปียลั่นรถแหละ ถ้าเราเลื่อนหมดเราจะตายเราไม่ได้เล่นฉัดจบแน่นอน จะให้นายเลือกฉัดจบนายเลือกฉันจบถ้าเราไปน้ำบ่เราสามารถไปช่วยคาเนล่าได้คาเนล่าเป็นผู้ของเราเป็นคนอันดับที่หนึ่งเราต้องช่วยเขาเราไม่ช่วยเขาไปช่วยเพื่อนของเจ้าแมวส้มนั้นน่ะ ก็ได้แล้วแต่นาย
กลับบ้านเหรอยินดีต้อนรับกลับบ้าน
เลือกเลย ต้อนรับกลับบ้านสิแต่นายไม่รู้ <laughs> นายอ่านออกนี่นายฉันเป็นหมาเอ้ยฉันเป็นจิ้งจอกฉันอ่านไม่ออกอ่ะ ฉันไม่กลัวทั้งนั้นฉันจะฆ่าทำมันเลยค่ะ
โอ้ยเราไปไหนเนี่ย
เพส sleep room นะ
เฮสลีปรูม
ใช่รู้จักไหมห้องนอนสัตว์เลี้ยง
ห้องนอน
ใช่ก่อนอื่นต้องเก็บกระดูกก่อนทำไมชื่อนายแปลไทยอย่างเงี้ยน่ะชื่อเอนดี้นายแปลไทยอย่างเงี้ย เอนดี้เนี่ยชื่อตัวหน้าสุดแต่มันอ่านว่าเอนดี้
โอ้ก็ใช่ไงฉันชื่อแอนดี้
เอนดี้ เอนดี้แต่มันแปลภาษาไทย ตัวข้างหน้าแปลภาษาไทยตัวข้างหลังไม่แปลภาษาไทยไหนก็ดูสิขอดูชื่อนายสิ ภาษาไทยไม่มี ตรงเนี้ยฉันเห็นภาษาไทยอ่ะนายเป็นนูบเหรอทำไมเหมือนถ้านายเก็บกระดูกเสร็จแล้วปุ๊บพอกระดูกเต็มร้อยปุ๊บนายก็จะเป็นเริ่มเป็นคนปกติละ ก่อนอื่นฉันต้องกินกระดูกไหว้คุณยายก่อน กระดูกวิเศษ พวกนายเข้ามาห้องนอนยายสิ ตรงโซฟากับโต๊ะที่นอนมีอะกระดูก
โอ้ย มืดตื้อแล้ว
มืดที่ไหนมันมืดจริงด้วยฉันไม่รู้ ฉันไม่สัตว์เลี้ยงฉันยังไงฉันก็ไม่รู้ฉันไม่คือคนฉันไม่ใช่คนฉันไม่จิ้งจอกฉันยังไม่รู้
จิ้งจอกกับหมามันก็เหมือนกันหรือเปล่า
มันเหมือนกันที่ไหนฉันไม่จิ้งจอกฉันไม่รู้หรอกฉันไม่รู้มันอ่านอะไร นายนะกลัวแมลงสาบไหมถ้ากลัวก็มาหาฉันอย่าให้มากัดนายให้ได้นะ
ไหนมันมีด้วยเหรอแมลงสาบ
มันมีเดี๋ยวมาตามมันมาสิ
ตรงไหนอ่ะ
นี่ดิอย่าไปยืมภาษาแดงไหม
ไอ้บอลน่ะ
มานี่ตามมานี่นายกลัวแมลงสาบใช่ไหมแมลงสาบนี่ฉันเจอตั้งหลายวัน มันมาขโมย
ไหนนั่นมันรังหนู
นี่รังหนูที่ไหนเอง เดี๋ยวดูดิ
ไหนดูดิออกมาไหม
เดี๋ยวฉันยืนก่อนนี่นายตรงนี้นายตรงนี้นะตรงนี้คือมันแมลงสาบเห็นไหม
อี เอาแมลงสาบ
แมลงสาบนี่นายอยู่หลังเราไหม นะนายเดี๋ยวนายเห็น
เออ
นายเห็นแมลงสาบแล้วพูดจริง
ตรงไหนไม่เห็นสักตัวเลย
แล้วกำลังออกให้มิกกี้พูดเสร็จก่อน พอพูดเสร็จปุ๊บแมลงสาบก็จะโผล่มาปั๊บเราคอยดู พูดจริงนี่นะ ถ้ากลัวแมลงสาบทำไมถ้ากลัวแมลงสาบก็ไปนู่นเลยไปห้องนอนเลยฉันจะตีแมลงสาบ เฮ้ยกลัวอ่ะ
กัดเลยเหรอ
ฉันตีมันดิ
ตีเลยเหรอ
ใครไปกลัวล่ะต้องตีนี่มันขโมยบ้านเราไปเอาขนมปังเรา นี่ตายแล้วตัวหนึ่ง
โอ้
ไอ้เนี่ยมันช่วยกันตีแล้วไม่งั้นเราไม่ไหวแน่นอน นายไม่ต้องกลัวขนาดนั้นแมลงสาบถ้ามันบินนายต้องหลบอย่าให้มันใกล้เรา
ขยักขยงเลยอ่ะ
ขยับขยงที่ไหนก็ตีตลอดตีทุกวัน ไม่ต้องกลัวดิ ตีหามันบินนะถ้าไม่บินเราเลือดลด
ตียังไงอ่ะต้องตียังไงอ่ะ
ก็กดสู้ในซื้อในกดซื้อใน
โอ้โห
กดซื้อในให้นายไม่สู้ไม่เป็นก็มาอยู่ห้องนอนไปเอ้ยอย่าถ้าทำอย่างนี้ห้าม นายสู้แมลงสาบสิ
ตีไม่ได้โอ้ได้อยู่
โอ๊ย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 เจ็บฉันโดนแมลงสาบเพื่อนช่วยชื่อแล้วเพื่อน
โดนแมลงสาบ แมลงสาบกัด
มันกัดได้ด้วย เพื่อนดีมากดีมากเพื่อนว้าวหมดแอนดี้ เข้าไปนอนแล้วเวลาหมดแล้วเพื่อนต้องเข้าไปนอน
โอเค
เขาบอกว่าต้องเก้นอน
แกนอนตรงไหนล่ะนอน
มีที่นะบอกให้มีที่บอกก่อน
เบาะอยู่ตรงไหนอ่ะ
บอกนอนไหนก็ได้มีเยอะมีหลายอันมาก แอนนี่นะไม่ใช่ที่นอนกงหมา
โอ้
นี่มาแกล้งนอนเถอะ นอนนายนอนข้างบนแล้วเรานอนผมทุกวัน
เดี๋ยวฉันนอนแล้ว
ทำไมนายนอนข้างบนนะนายฉันนอนข้างล่างนอนทุกวันข้างล่าง เรายืนเต้นได้ด้วย นั่นนี่นายกดท่าทางดินะแล้วเราตอนนอนเรายืนได้ด้วย เห็นไหมฉันยืนได้นายเห็นไหม เอ็ดดี้นายเห็นไหมนั่นไง เรานอนก่อน นายนอนให้แล้ว กดท่านี่
โอเค
นอนกดท่านอนตรง ขวานั่นไงนอน
เสร็จภารกิจหรือยัง
ยังเราให้นายเลือก
โอ้แกนี่มาแล้ว
อะไร
แกนี่มา
แกนี่
นี่ไง
อันจะมองไม่เห็นฉันหลับอยู่ฉันหลับตาฉันไม่ได้มอง
ต้องไปฝันร้ายกับฉันอีกครั้ง
ฉันฝันฉันไม่เห็นใครทั้งนั้นฉันเห็นตัวเอง เราเห็นเพื่อนด้วย
เอาตื่นแล้วเหรอ
ยังไม่ตื่น
อันนี้ไง
นายยังไม่ตื่นนอนอยู่ ขี้เกียจจังแต่เพื่อนปลุกเราทำไม
อ่ะ
จากนั้นก็ออกไปตั้งแต่เขาให้เราเลือกไปแต่คาเนล่าก็ดีนะคาเนล่าเป็นผู้ปราบเรา ทำหน้าไม่ช่วยเลยได้พูด
เสร็จหรือยัง
เดี๋ยวรอให้เขาคุยเสร็จก่อนเขาก็ให้เราเลือกเจนเองเอ็ดดี้ ยิ้มหน้าต่างดิเดี๋ยวเบื่อนายได้ออกมันยืนหน้าต่างนะทำไมยืนนี่เรายืนดิทำไมมา
จบ game ได้หรือยัง
ทำไมต้องจบด้วย เราออกไปให้ได้เราออกไปสู้ให้ได้
เอาร้อยออกก่อนใช่ไหม
นี่คาเนล่าดีกว่านายต้องเลือกคาเนล่า
ไม่ทำอะไรอ่ะ โอเคปวดเยอะเนี่ยนะ
โหวตเยอะเขาโหวตแปลกเขาไม่มีใครโหวตนั้นเลย ตอนนี้เพื่อว่า ending อะไร ending ending อะไรวะอ่านไม่ฉันอ่านไม่รู้เรื่องฉันเป็นหมาฉันไม่จิ้งจอกไปเลยทุกคน นาย ฉันไม่ช่วยนายนั้นฉันจะหนีไปก่อนนะฉันหนีจากหน้าต่าง
ไปกันยังอ่ะ
ไปสิแป๊บนึงมันกระแพงล่องหนอยู่ ขยะแล้วขยะมาแล้ว ไปทุกคน
ไปแล้ว
นี่ ไปเลยจุ๊บไอ้ ทุกคนที่ฉันด้วยฉันจะออกได้ฉันไปแล้วนะแอนดี้สกายเลน ฉันไปแล้วนะฉันเข้าบ้านนะแอนดี้สกายเลน
ฉันชื่อแอนดี้ออเรนจ์สกาย
แอนดี้ฉันไปแล้วนะฉันไปแล้วนะ
ไปสิ
นายไม่ไปอ้า ที่ด้วยทุกคน ทุกคนฉันลงฉันไป
เรียบร้อยตุยเย่
แอนดี้ฉันลอยบนฟ้า ฉันลอยบนฟ้า
เธอลอยอยู่ไหนนะ
ฉันลอยบนฟ้าฉันจะเข้าบ้านแต่ลอยแทนลอยแทนเข้าแทน ลอยเพื่อนแล้วจำได้แล้วลอยทุกวัน โอ้ แอนดี้ฉันเจออาหารนี่ นายมอนเห็นว่ะฉันเจออาหารด้วย มันพิง แอนดี้นะ นายไหนฉันมองนายไม่เห็น
อยู่ที่เดิมอยู่เลย
ที่เดิมออกมาสิ ทำไมไม่ออกมา แอนดี้ แอนดี้อย่านะ
ต้องกินข้าวก่อน
กินข้าวมีสองชามจำได้ หนึ่งชามเก็บกระดูกด้วยกระดูกคือเหรียญทอง หาแล้วนี่นายฉันเจอประตูแอนดี้ฉันเจอประตู
โอ้
แล้วต่อไปก็กุญแจฉันเจอกุญแจแล้วแอนดี้ฉันเจอกุญแจ เฮ้ยหนูนายกลัวหนูไหม
กลัวชิ
เฮ้ยหนูป่ะไปเลยคิวอย่ามากุญแจเราแล้วฆ่านายให้ตายแอนดี้มาดูหน่อย
หนูคาบกุญแจไปแล้ว
เอาหน่อยฉันจะกัดนายนะนี่เจ้าหนูบ้าฉันจะกัดนายนะ หนูบ้าเนี่ย คาบเลยทุกอย่าง
ช่วยกันไปกำจัดหนูแล้ว
ขึ้นไม่ได้ฉันจับได้ตัวนี้ขึ้นไม่ได้แอนดี้ฉันขึ้นไม่ได้เราจำได้ขึ้นไม่ได้
ไหน ต้องทำยังไงดี
แอนดี้เราแอบบนรถแทนเราแอบบนรถขยะดีกว่าแอนดี้มันนี่เร็ว
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนทางนี้สิมันมีทาง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมันขึ้นไปไม่ได้สัตว์เลี้ยงขึ้น
เอาแล้วฉันจะเข้าไปยังไงล่ะ
แอนดี้มานี่ แอนดี้เดี๋ยวหนูกำลังมา
อ๋อเดี๋ยวลอยเอง
มาเร็วแอนดี้แอนดี้มานี่เลยแอนดี้ตามเรามาดิแอนดี้ แอนดี้ตามเรามาหนูกำลังมาเฮ้ยวิ่งหนีไปเลยแอนดี้จะไปก่อนนะใส่ตู้ไหน ไอ้หนูมาแอนดี้รีบแอบขึ้นไปเร็ว จุดจุด แอนดี้ขึ้นมานี่เดี๋ยวไปกินข้าวเลยแอนดี้ที่อยู่นี่เข้ามาในรถอันนี้ก่อนรถขยะนั่นนะก็กระโดดขึ้นมาตรงนั้น ไม่ใช่กระโดดขึ้นมาตรงนี้ปีนตรงนี้ก็ได้ กระโดดตรงนั้น โอเคฉันนั่งเหรอฉันได้ยืนแล้วจำได้ว่า เจ้าดอลลาร์นั้นน่ะที่มันเป็นเพื่อนรักของปุ๊กปิ๊กใช่ไหมมันยืนบนนี้
เอาไปจัดการหนูเลยไหมล่ะหรือว่ายังไง
ไม่จัดการหนูหรอกนายกลัวนายก็ยืนบนนี้เดี๋ยวเราไปจัดการหนูเองเย้หนูนี่หนูกัดด้วยกัดด้วยไอ้หนูบ้านายไม่ต้องลงมานะแอนดี้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนายตายฉันไม่อยากให้นายตายเสียงเพื่อนเราเราต้องฆ่าหนูให้ได้
เดี๋ยวฉันไปช่วยนะ
ไม่ต้องช่วยก็ได้ นายยังไม่เก่งนายยังไม่สู้นายไม่รู้เนี่ยว่าสู้ไงฉันจะฆ่าหนูเองนะฉันรู้ละเพื่อน
แล้วเนี่ย ถ้าฉันไม่สู้ฉันก็จะไม่เก่งอะชี
ไม่เก่งเหรอ มันเจ็บนะแอนดี้มันเจ็บนะคือมันต้องขังก่อนมันเจ็บดิมันเจ็บแล้วก็เจ็บ แอนดี้คืออย่าให้มันกัดเฮ้ยเจ้าหนู เพื่อนสู้หนูเร็วมันตายปะเนี่ยเออไม่ตายแน่นอน แอนดี้อะไรกลัวบอกเฮ้ยหนูทุกตัว เฮ้ยมันจิกอะไรไอ้หนูบ้ามันจิกเพื่อนเราใช่ไหมเราฆ่านายตาย หนูบ้าฉันรำคาญนายนะเนี่ยแล้วจี้จี้จี้เจ้าอะไรไม่ต้องมาจี้จี้เจ้า มันตายแล้วแอนดี้
โอ้สุดยอดไปเลย
แอนดี้เดี๋ยวมันดูเลือดฉันดิเลือดฉันกำลังหมดเลือดฉันกลาง
เธอต้องไปหาของกินแล้วล่ะ
มันไม่มีของกินอ่ะ
นี่อาหารนี่
ไหนอาหารมันหมดแล้วเรากินไปแล้ว
กิน
เรากินหมดแล้ว
เอ๊
มันกินไม่ได้มันหมดแล้ว
ก็มาสิมาสิฉันอยู่ตรงนี้เนี่ย
มันกินไม่ได้มันหมดแล้วนายให้สักหัวเสร็จปะเนี่ยฉันไม่หมานะ คุณแจ โต
อ๋อต้อง
โตโต
ได้กุญแจก่อนใช่ไหม
เรียกคุณแจก่อนแล้วก็ไปเปิดตรงนั้น
เข้าไปยัง
อย่างแอนดี้มันนี่เร็วลาแล้วเป็นต้นถังขยะตรงข้างนอกฉันเห็นมีอาหารด้วยอาหารคุณวางอาหารให้มาแอนดี้
ตรงไหนอ่ะ ต้องเปิดประตูอ่ะ
ไม่ต้องเปิดแล้วเพื่อนเปิดให้เราก็ลองเปิดตั้งหลายครั้ง
โอเค
ประตูเปิดประตูเพื่อนฉันพูดผิด
<laughs> ประตู
นี่ไงตอนฉันเจออาหารอยู่นี่คนเทอาหารให้ฉันใจดีจังเลยเนี่ยเขากินก่อนมัม เลยไม่กลางเลยเดือกลาง โอ้ถนน
โอ้ใครมารับอ่ะ
ไม่มีอันนั้นมันรถบัสเขาจอดเราจำได้
แล้วฉันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เราไม่รู้
ที่ไหนเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เราไม่รู้เหมือนกัน เราไม่สัตว์เลี้ยงเราไม่รู้แอนดี้คือเรา แอนดี้มองมัน ดูโลกสิมันมองขึ้นมา ซูมขึ้นมาแอนดี้
เดี๋ยว
แอนดี้เห็นไหม
โอเค โหวตไปทางไหนเอา walk to the park
โหวต เอาโหวตที่นี่ดีกว่าไม่มีใครโหวตนั่นอ่ะมันโหวตเองได้แต่มันเปลี่ยนได้แอนดี้โหวตเลย
โหวต the park
เดี๋ยวพักโอ้ยรถบัสมาด้วย
ตกรถ
เราอุตส่าห์ยืนบนรถแท้ๆเอ้ยอย่านะแอนดี้เดี๋ยวเดินนะพ่อพีซบัส พีซบัสบัสไปแล้วไม่รอเนี่ยรถบัสก็ไม่รอแอนดี้คานาล่าลงไปก่อนนะคานาล่าไม่รอใครเลย แอนดี้เอาละฉันเนี่ยฉันปกป้องนาย จะฆ่าทั้งคน แต่ฉันจะฆ่าขี้มันเอง นายกลัว แอนดี้เดิมตรงนี้สิจ้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
บายแอนดี้กับอเล็กบ๊ายบายนะไปก่อนจะได้เล่นต่อ
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
นั้นกลับบ้านนะจะพาตัวนายไปนี่
เออ